จะเห็นเนาะวิ่งกันแต่ด้านหน้านี่เราขึ้นอย่างนี้ให้ดูเลย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชอด่านช้างกรุ๊ปนะคะ ตัวจริงที่นี่ที่เดียวนะคะ ยืนต้อนรับพร้อมกับ สวัสดีครั้ง สวัสดีครั้งนะคะ ต้องขอบคุณลูกค้านะคะ ทะเล จากอุดรนะคะ มุ่งจากชอด่านช้างไปอุดรนะคะ มุ่งตรงสู่อุดรเลย อุดรเรานี่เอง อีสานบ้านเฮานะคะ จัดคันงามคันนี้คันนี้นะคะ เป็นตามสภาพที่ จัดแบบจึงๆฉ่ำๆก็คืออ่ะไปด้านหน้าก่อนก่อนจะมาเจอสเปค ใบมีดหน้านะคะ พร้อมกระจังหน้านะคะเจ็ดฟุตนะ ของใหม่ไปเลยจัดไป ยางใหม่กระทะใหม่นะคะ ไซส์ สิบสองจุดสี่ ยี่สิบสี่ นะคะคณะคาราโลแน่นอนแปดน็อตเพราะเขาเป็น ทะแดนหกหกหนึ่งศูนย์ เอส นะคะ ตัวท็อป rare item อีกคัน เพราะว่าเป็นปั๊ม H นะคะ เอ่อ ไอ ดี สี่สิบ นะคะ เครื่อง Power Star นะคะ ลูกค้าสั่งจากเห็นที่สีบอกฉ่ำฉ่ำจึ้งก็คือเขาทำสีอย่างดีทั้งคันนะคะ คือลอกก่อนนะคะ แล้วค่อยรองพื้นแล้วก็เป็นสีจริงนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมีการเดินไฟเพิ่มเติม เดี๋ยวมาโชว์ระบบไฟกันทีหลัง เพิ่มเติมไปก็มีคันเร่งเท้านะคะ ที่ลูกค้าเพิ่ม เบาะใหม่ แล้วก็ยังเป็นหลังคาเดิม เดี๋ยวเดินไฟเดี๋ยวดูกันอีกที ด้านหลังนะคะ นี่ ก็เป็นกระทะใหม่ยางใหม่พร้อมเวทของชอด่านช้างนะคะ ข้างละสองก้อนเข้าไปด้วย ที่บอกว่าจึ้งๆแล้วก็เป็นผานพวนนะคะ อันนี้เป็นหกใบนะคะ นับได้สอง สี่ หกนะคะ ซึ่งเป็นจริงๆใช้เจ็ดได้ไหมตอบเลยว่าใช้ได้แต่ลูกค้าบอกว่าทางอุดรบ้านเขานะคะ ใช้เป็นหกใบเท่านั้นนะคะ คันนี้นะ เอ๊ะส่วนมากอย่างที่คุยไป จะไม่มีกระบอกช่วยยกนะคะ และลูกค้าก็ไม่ได้เพิ่มไป แต่เขาจะมีขอลากท้ายของตัวรถมาเองเลยนะจ๊ะ โชว์โชว์โชว์ความหล่อความหล่อและช่วงนี้นะคะ ฝุ่นเยอะ พี เอ็ม มา ลูกค้าบอกว่าจัดกองเปียกเข้าไปด้วยนะคะ แปรงเข้าไปเพิ่ม จะเห็นได้ว่าให้ดูใกล้ๆใกล้ๆสีคือแบบนี่คือทำสีใหม่นะคะ อย่างดีจากชอด่านช้างนะคะ แล้วก็อ๋อลืมไปลืมไป หนึ่งศูนย์ เอส ที่เราเห็น แน่นอนว่า เกียร์กลางนะคะแปดคูณสองแน่นอน ซึ่งเดี๋ยวเรามาตามกันดีกว่าค่ะว่า หนึ่งศูนย์ เอส คันรอคันนี้ เขาเป็นตามสภาพที่จึ้งๆ มีดีอะไร ตามกันเลยค่ะ พร้อมค่ะ ตามสภาพ สู่อุดรน้องพี่ คันนี้คันนี้นะคะ ซึ่งไฟต้องบอกว่าเป็นระบบสองจังหวะนะคะ หมายถึงว่าแยกกันได้นะคะ ทั้งหน้าและหลังนะคะ มีไฟด้านบนด้วยเดิมๆของเขา อ่ะโชว์ไฟ นี่นั่นนู่นนี่เป็นไงเลิศอลังการ แน่นอนว่าคาราโลเกียร์กลางนะคะ ส่งผ่านติดนะคะ เรียบร้อย นี่โชว์นี่โชว์ระบบไฟกันก่อนนะคะนี่เขาโชว์ระบบสองเพลาให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้ปลดอยู่นะคะอันนี้เข้าแล้วครับ เลิศมาอันนี้ปลดนะคะ นี่ตอนนี้ก็คือมันจะมีสวิตช์สองเพลาอยู่นะคะอ่ะเดี๋ยวน้องช่างก็จะขึ้นไปแล้ว เสร็จไฮดรอลิกใบมีดพร้อม โชว์โชว์โชว์ด้านหลังกันหน่อยโชว์ด้านหลังกันหน่อย หางขึ้นลงพร้อม แป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะขอเขา พี ที โอ นะคะ พี ที โอ หน่อยได้ไหม มันอาจจะได้ยินแค่เสียง พี ที โอ ฮะ มันมันได้ยินเสียงไหม เผื่อจะได้ยินเสียงอันนี้ขอถามเขาน้องเขาก่อนนะคะพอดีว่ามันปิดฝาไว้อยู่ แป๊บนึงนะ มัน ไม่ได้ยินเสียง แล้วกำลังโชว์นะคะแป๊บนึง เพราะเสียงเครื่องแป๊บนึงนะ เสียงแตรก้องกังวานนะคะยังไงก็ให้ไถเงินไถเงินไถมาเงินเข้าไถออกก็กอบโกยเงินทองนะคะตัวพีโอเนื่องจากว่าเขาปิดฝาไปแล้วนะคะเดี๋ยวว่า ส่วนถ้าลูกค้าอยากมาลองคือมาลองกันได้เลยอ่ะ ไปโชว์ ร้านบนกันนิด อุ๊ปส์ ไม่อะไรโอ้เดี๋ยวนะคะ ไม่พร้อมอะไรพร้อมนะคะ อันนี้ไม่พร้อมนะเกน้ำมันขึ้นทุกอย่างนะคะ ความร้อนขึ้นนะคะเรียบร้อย พี่ฝ่ายอันนี้แป๊บหนึ่งนี่เรา เสียงจริงอะไรจริง ไป พร้อมครับ มุ่งตรงสู่อุดรนะคะ ส่งลกส่งใจไปยังไงกอบโกยเงินทองนะคะร่ำรวยเฮงๆปังๆนะคะไม่ว่าจะเป็นลูกค้าจากอุดรนะคะหรือจากที่อื่นนะ เราต้องถอยหลังตาม ส่วนมากเราจะเห็นเนาะวิ่งกันแต่ด้านหน้านี่เราขึ้นอย่างนี้ให้ดูเลย ถอยหลังพร้อมอะไรพร้อม รถค่ะพร้อมค่ะ ต้องขอบคุณนะคะ เจอกันนะคะตัวจริงที่นี่ที่เดียวชอดันช้างกรุ๊ปค่ะ ทิศอุดรค่ะ สู่อุดรนะคะ ต้องขอบคุณลูกค้าที่เสียสละเวลามาเลยนะคะ เป็นไงคะ ตามสภาพเก่านอกที่แบบว่าเก็บระบบเก็บใจให้นะคะ ซึ่งซึ่งงามๆนะคะ จัดตามใจลูกค้านะคะ อย่างชุดใบมีดนะคะ บางท่านก็มีใช้ แปด บ้างหรือว่า เจ็ด บ้างตามที่เห็นนะคะ แล้วก็อย่างผ่านพัวนะคะ ที่จะมีทำให้รถนะคะต่างว่าจะเป็นผ่านหกหรือผ่านเจ็ดหรือผ่านแปดคือใช้ได้ทั้งนั้นนะคะครั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับหน้างานของลูกค้าว่าลูกค้าต้องการอะไรทางนี้ทางนั้นต้องขอบคุณลูกค้าจากอุดรอีกครั้งนะคะ เข้าใจค่ะว่าเราไกลกันยังไงหมายถึงหมายถึงว่าหมายถึงว่าถ้าลูกค้าท่านอื่นนะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ โทรมาได้นะคะที่ ศูนย์ หก สาม เก้า สอง หก สี่ หนึ่ง ห้า หก นะคะ หรือว่า ศูนย์ หก ห้า ห้า สาม ห้า ห้า หก หก สี่ นะคะ เราเปิดจันทร์ถึงเสาร์นะ แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น อยู่ทุกวันอาทิตย์เช่นเดียวกับถ้าฝ่ายอะไรนะคะ จะเป็น ศูนย์ เก้า สอง นะคะ หก หก สี่ สี่ เก้า หก สี่ นะ ซึ่งถ้ายังไม่สะดวกโทรเราทักกันไปในเพจได้นะคะ เพราะมันจะอัปเดตเร็วที่สุดก็คือขายรถไถขีดชอด่านช้างกรุ๊ปนะคะ Facebook Fanpage เราส่วนเพจอะไรก็จะเป็นขายอะไรรถไถฟอร์ดนะคะ เครื่องอัดฟางนะ ถ้าเราตอบกันช้าหรืออะไรเงี้ยเราก็จะรีบตอบกลับนะคะ ถ้าไม่ได้รับเดี๋ยวเราก็จะโทรกลับเหมือนกันนะคะฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะ ถ้ายังไม่ได้กด subscribe หรือกดติดตามฝากกด subscribe แล้วก็ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็แบบบางครั้งที่เป็นคลิปเซอร์ไพรส์นะคะ แล้วก็คลิปที่เป็นรถคันที่ยังไม่ได้ถูกจองหรือคันคลิปแนะนำนะคะ ให้ลูกค้าแล้วก็อีกนิดนึงกำลังใจใหญ่ ๆ ให้กับทีมงานของชอด่านช้างนะคะ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็เงาเงาเบื่อๆนะ TikTok เราก็มีนะคะ ไอ จี ก็มีตามกันนะคะ วันนี้ก็อุดรของเรา สวัสดีค่ะ